ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์วันที่สิบห้าเดือนที่เก้า ในหัวข้อเรื่อง อย่าลืมลำดับความสำคัญของคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อที่สิบเอ็ด ท่านจงระวังตัว เกรงว่าจะลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน โดยไม่รักษาพระบัญญัติ กฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ พี่น้องคะ มันง่ายมากที่จะลืมสิ่งที่คุณควรทำเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ผมไม่ได้หมายถึงแค่ปัจเจกบุคคล แม้แต่คริสตจักรโดยทั่วไปก็อาจลืมลำดับความสำคัญได้ ลองดูประวัติศาสตร์คริสตจักรสิ นับตั้งแต่การกำเนิดของคริสตจักร คริสตจักรก็ใช้เวลาเพียงสามศตวรรษในการครอบครองโลกทั้งใบ นี่เป็นความสำเร็จอันน่าทึ่งในยุคที่การสื่อสารและการขนส่งดำเนินไปอย่างเชื่องช้า ในปีคศสามร้อยยี่สิบสี่ จักรพรรดิคอนสแตนตินทรงยกเลิกการข่มเหงคริสเตียน และเพียงหกปีต่อมาในปีคศสามร้อยสามสิบ เขาพอประกาศให้คริสเตียนเป็นศาสนาของโลก คริสตจักรพอใจกับเรื่องนี้ และด้วยเหตุผลบางประการจึงผ่อนคลายลง พวกเขาไม่เห็นความเร่งด่วนในการประกาศข่าวประเสริฐ เพราะทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบร้อยดี พวกเขาคิดว่าทุกคนต่างก็เคร่งศาสนา แต่พระเยซูไม่ได้เสด็จมาเพื่อสถาปนาศาสนา พระองค์ทรงต้องการให้มนุษย์ได้รับความรอดอย่างแท้จริง ดังนั้นการประเมินลำดับความสำคัญของเราจึงเป็นสิ่งสำคัญเสมอ ชนชาติอิสราเอลลืมลำดับความสำคัญของพวกเขา พระคัมภีร์บอกเราว่า พระเจ้าทรงประทานแผ่นดินที่พระองค์ทรงสัญญาไว้แก่พวกเขาอย่างไร ด้วยสิ่งนี้พระองค์ประทานความสงบสุขแก่พวกเขา มีสันติสุขและทุกสิ่งก็ราบรื่น โยชูวาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า อย่างไรก็ตาม พระองค์ได้ทรงเตือนพวกเขาไว้ในโยชูวาบทที่ยี่สิบสามข้อที่เจ็ดถึงแปดว่า เพื่อท่านจะไม่สมาคมกับประชาชาติเหล่านี้ ซึ่งเหลืออยู่ท่ามกลางท่าน หรือออกชื่อ หรือสาบานในนามพระของพวกเขา หรือปรนนิบัติ หรือกราบลงนมัสการพระเหล่านั้น แต่พวกท่านจงยึดมั่นอยู่กับพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ดังที่ได้ทำอยู่จนถึงวันนี้ ชาวอิสราเอลพยายามฟังคำเตือนนี้อยู่ระยะหนึ่ง แต่ในที่สุดก็เริ่มหลงละเลยและเริ่มปรนนิบัติพระต่างชาติ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราไม่ได้ประกาศนำดวงวิญญาณ คริสตจักรเริ่มเข้าสู่โลกิยะ ในไม่ช้าเราก็เริ่มสนใจข้อเสนองานที่น่าสนใจ และธุรกิจที่ยั่วน้ำลายของพวกเขา พวกเขายังคงดึงเราอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งเราลืมไปว่าเราควรประกาศนำดวงวิญญาณ นั่นคือเวลาที่คุณเห็นคริสเตียนที่ไม่สามารถมาคริสตจักรได้ เพราะพวกเขาต้องไปทำงานในวันอาทิตย์ บางคนเลิกมาคริสตจักรเพราะธุรกิจเฟื่องฟู และพวกเขาต้องเดินทางตลอดเวลา คนเหล่านี้ลืมลำดับความสำคัญของตัวเอง อย่าปล่อยให้โลกดึงดูดคุณจนลืมลำดับความสำคัญของคุณ จงรักษาความบริสุทธิ์ของการสามัคคีธรรม และการอุทิศตนต่อพระคริสต์และเรื่องฝ่ายวิญญาณ จงประกาศนำดวงวิญญาณต่อไป คุณเป็นคริสเตียนก่อน และเหนือสิ่งอื่นใด จงให้สิ่งนี้ปรากฏชัดในทุกสิ่งในชีวิตของคุณ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ช่างน่าชื่นชมยินดีเหลือเกิน ที่ได้ประกาศข่าวประเสริฐแห่งพระสิริ การขยายอาณาจักรของพระเจ้าบนแผ่นดินโลกนี้ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับฉัน และฉันประกาศว่า ไม่มีสิ่งใดจะเบี่ยงเบนฉันจากการทุ่มเทพลังของฉัน ไปสู่การย้ายมนุษย์ออกมาจากความมืดสู่ความสว่าง และจากฤทธิอำนาจของซาตานมาหาพระเจ้า ทำให้พวกเขาเป็นพลเมืองแห่งอาณาจักรนิรันดร์ ของพระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า อย่าปล่อยให้โลกดึงดูดคุณ จนลืมลำดับความสำคัญของคุณ จงรักษาความบริสุทธิ์ การสามัคคีธรรม และการอุทิศตนต่อพระคริสต์และเรื่องฝ่ายวิญญาณ จงประกาศนำดวงวิญญาณต่อไป คุณเป็นคริสเตียนก่อน และเหนือสิ่งอื่นใด จงให้สิ่งนี้ปรากฏชัดในทุกสิ่งในชีวิตของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์